I can tell you want.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ RottachidPalmPodcast นะครับพอดแคสต์ที่ฟังง่ายๆ สบายๆนะครับ แต่ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็อยากมาแชร์เรื่องที่ ผมเห็นมาเนอะอันนี้ต้องให้เครดิตเลยนะครับ ก็คือ The Library Podcast นะครับ แต่ว่า มันก็เป็นหลักคิดนะ แต่ผมก็เอามา adapt ในความเข้าใจผมไปด้วยนะครับ คืออย่างนี้ครับ จริงๆประโยคนี้ เราก็น่าจะเคยได้ยินกันทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมาขยายความกันว่า มันเราเข้าใจมันมากขนาดไหนนะครับ ทุกคนเคยได้ยินคำว่าคิดได้กับทำได้ไม่เหมือนกันไหมครับ เชื่อว่าน่าจะเคยได้ยินกันทุกคน คงไม่มีใครบอกว่าโอ้โหฉันไม่เคยได้ยินเลย <laughs> ไม่มีนะครับ เคยได้ยินกันทุกคนนะครับ ทีนี้ไอ้คำเนี่ยครับคิดได้กับทำได้ไม่เหมือนกันเนี่ยถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ยครับทำไมมันถึงไม่เหมือนกันล่ะครับ อะไรคือช่องว่างที่ทำให้สองสิ่งนี้ต่างกัน ถ้าเรามองเผินๆนะครับ คำตอบก็คือการลงมือทำจริงไหม คิดได้แต่ถ้าปราศจากการลงมือทำ มันก็ทำไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมครับมันก็มีค่าเท่ากับคิดไม่ได้อยู่ดีทุกคนน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้มาแล้วอันนี้คือมองแบบ เผินๆซึ่งก็ถูกต้องนะครับแต่วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมามองให้มันลึกขึ้นไปอีก นะครับว่าทำไมคิดได้กับทำได้มันถึงต่างกันอะไรคือแกปตรงกลางนะครับ ทุกคนนึกภาพตามผมนะสมมติเราตีเส้นแนวยาวมาเส้นหนึ่ง นะครับ เราแบ่งเป็น10ช่องนะครับเราตีเส้นแนวยาวนะ เหมือนแกน x แกน y นะตีเส้นแนวยาวแบ่งเป็น10ช่อง คิดได้เนี่ยครับมันคือช่องที่1คิดได้เกิดจากอะไรนะครับคิดได้เกิดจากการได้ฟังได้อ่านเรื่องราวดีๆผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติวันนี้ผมว่าคนธรรมดาทั่วไปอ่านคำคมอ่านแง่คิดดีๆฟังพอดแคสต์ดีๆคือเราอ่านปุ๊บเราฟังปุ๊บผมว่าทุกคน จะรู้สึกหยุดเลยว่าแบบเออจริงเออใช่เฮ้ยเห็นด้วยอันนี้คือคิดได้แล้ว นะครับแต่ปัญหาคือ มันไม่ได้คิดได้ทุกวันไงครับทุกคนว่าจริงไหมผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าผมยกตัวอย่างเรื่องเบสิกนะ อยากประสบความสำเร็จต้อง ขยันเอาง่ายๆเลยนี่คือเบสิกสุดๆไปเลย สำเร็จในการเรียนการงานสำเร็จในธุรกิจพื้นฐานเนี่ยคือต้องขยัน ทุกคนก็คิดได้ครับบางทีมีคำคมเป็นร้อยเลยพูดถึงความขยันอ่านเสร็จเราก็อินปัญหาคืออะไรครับ มันอินเฉพาะตอนอ่านไงทุกคนว่าจริงไหม วันนี้เราคิดได้มันต้องขยันเนอะคำคมนี้ดีจังเลยแต่พรุ่งนี้เป็นยังไงครับ นอน <laughs> พรุ่งนี้เป็นยังไงครับแม่คำคมมันก็คมนะแต่เราก็ขี้เกียจซะด้วยนี่ใช่ไหมครับ เป็นอย่างนี้กันเลยนะครับเราไม่สามารถคิดได้ทุกวันจนถึงวันที่เราทำได้ครับ ดังนั้นแกปที่มันต่างกันเนี่ยครับระหว่างคิดได้กับทำได้ทุกคนนึกภาพนะคิดได้คือช่องที่1มันมี10ช่องนะครับทำได้คือปลายทางไอ้ช่องที่2ถึงช่องที่10มันต่างกันที่อะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะครับมันไม่ได้ต่างที่คิดได้หรือคิดไม่ได้ครับ มันต่างที่นิสัยนะครับนิสัยหมายความว่า วินัย ความสม่ำเสมอ นิสัยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหา นี่คือเรื่องแรก เรื่องที่2นะครับที่มันเป็นตัว ช่องว่างระหว่างคำว่าคิดได้กับทำได้คือสภาพแวดล้อม นะครับทุกคนลองนึกภาพนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศเริ่มเย็น แล้วก็ใกล้ปีใหม่ด้วยเพิ่งเลยคริสต์มาสมานะครับเราไปห้างเนี่ย เราก็เจอแต่ผู้คนเริ่มสังสรรค์เริ่มดื่มเบียร์กันแล้วใช่ไหมครับ เริ่มเที่ยวกันแล้ว เริ่ม plan วันหยุดนะครับเพลงในห้างก็เป็นเพลงคริสต์มาสซึ่งชิลมากเลย บรรยากาศแบบนี้มันชวนให้พวกเราปล่อยจอยมากเลยทุกคนว่าจริงไหม ทุกคนลองนึกภาพเวลาเราทำงานนะแล้วมันคือเดือนปีใหม่อ่ะ มันจะมีความรู้สึกแบบ ใจมันไม่อยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะคือผมเรียกง่ายๆว่าปล่อยจอยอ่ะทุกคนนึกออกไหมครับ เราว่าสภาพแวดล้อมมีผลไหมครับ นะครับเนี่ยถ้าไปฟิตเนสช่วงเนี้ยเชื่อไหมครับคนน้อยมากเลย เนี่ยช่วงสิ้นปีอ่ะเอาช่วงแบบสัปดาห์สุดท้ายของปีคนแทบไม่เข้าฟิตเนสเลย แต่ไม่ต้องเดาเลยนะครับทุกคนว่าสัปดาห์แรกๆของเดือนมกรา อ่ะสัปดาห์แรกอาจจะยังเมาๆกันอยู่ เอาตั้งแต่สัปดาห์ที่2ก็ได้ หรืออาจจะต้นปีเลยก็ได้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราว่าคนจะเข้าฟิตเนสเยอะไหมครับเราว่าคึกคืนไหม แน่นอนครับบรรยากาศมีผลไหมครับ มีผลครับเนอะดังนั้นเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยผมจะตื่นเต้นมากเลยนะเวลาฟังใครพูดอะไรบางอย่าง เห็นใครพิมพ์อะไรบางอย่างแล้วรู้สึกว่ามันดีมากเลยอะคือเราจะตื่นเต้นมากๆเลยนะครับอันนี้คือสมัยนานมาแล้วนะว่าแบบโอ้โหเขาเก่งจังเขาคิดได้ได้ยังไง แต่พอวันนี้นะครับผมอายุ35นะผมรู้สึกเลยว่าความเก่งเนี่ย มีผลแค่ 10% ของความสำเร็จเองอะ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเขาคิดได้นะเขาเก่งนะครับเขามีความสามารถอะแต่เขาไม่มีนิสัยของคนสำเร็จอะ ผมว่ามันจะจบแค่ตรงคิดได้มันจะไม่สามารถทำได้ นะครับเพราะว่าความเก่งที่ไม่มีวินัยที่ไม่มีความสม่ำเสมอ นะครับความเก่งที่เจอปัญหาก็พร้อมจะถอดใจตลอดเวลาพร้อมจะ เป็น loser ตลอดเวลามันทำไม่ได้อยู่แล้วครับ เนอะดังนั้นตอนผมเด็กๆนะ ผมพยายามพัฒนาตัวเองในเรื่องความสามารถมากๆความคิดความสามารถพยายามจะมีคำคมพยายามจะอ่านหนังสือไฮไลท์เอาไปพูดต่อนะครับ แต่พอถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ต้องพัฒนานะครับ คือนิสัยคนสำเร็จครับ คือผมรู้สึกว่าเราต้องปลูกฝังนิสัยคนสำเร็จให้มันอยู่ในตัวเราให้ได้ นะครับและสภาพแวดล้อมครับเราต้องเลือกสภาพแวดล้อมที่ดีให้ได้อะ ต้องเลือกสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เราเติบโตให้ได้อะ อยู่ที่ไหนก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับจริงไหม อยู่บางที่บางที่อย่างเงี้ย อยากจะปล่อยจอยเป้าหมายช่างมันแล้วกัน <laughs> แต่อยู่ในที่บางที่อ่ะต่อให้สภาพแวดล้อมจะเป็นยังไงมันก็ยังมีเป้าหมายอยู่อะทุกคนว่าจริงไหมครับ นะดังนั้นนะครับ สิ่งที่ต่างกันนะครับระหว่างคิดได้ กับทำได้นะครับ ก็คือ นิสัย และสภาพแวดล้อม นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้อยากแชร์ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดเรื่องเล่าดีๆวันละหนึ่งเรื่องนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ได้นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ
I can tell you want me.